กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลสดคืนนี้นะครับสำหรับคืนนี้นะครับผมขอเลือกมาสัก3คู่มาเสนอให้ทุกท่านดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ มาเริ่มที่คู่แรกนะครับในเวลา 3 ทุ่มนะครับแมนซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันแมนซิตี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่2นะครับแข่งไปทั้งหมด19นัดมี42แต้มชนะไป13ครับเสมอ3ครับแพ้ไป3ครับ5นัดหลังสุดของซิตี้นะครับแพ้ไป1ครับเสมอ1ฮะชนะมา3นะครับส่วนวูฟนะครับอยู่อันดับที่16นะครับแข่งไปทั้งหมด19นัดมี17แต้มชนะไป4ครับเสมอมา5แพ้ไป10นะครับ5นัดหลังสุดของวูฟนะครับแพ้ไป2เสมอ1ชนะ2ทางฝั่งซิตี้นะครับนัดล่าสุดนะพลิกเอาชนะสเปอร์มาแบบไม่น่าเชื่อนะครับ4-2โดยครึ่งแรกนะครับซิตี้โดนนำไปก่อน2ลูกครึ่งหลังนะฮะนายใหญ่อย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะก็สามารถแก้เกมและกลับมาเอาชนะได้แบบไม่ยากส่วนวูฟครับนัดล่าสุดในลีกนะครับเอาชนะเวสต์แฮมมาได้1-0นะครับซึ่งถ้าใครได้ดูเกมนั้นก็ต้องบอกว่าเกมนั้นนะถึงจะชนะเพียงแค่ลูกเดียวก็จริงนะครับแต่ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกนะครับวูฟและเวสต์แฮมนะครับสู้กันอย่างเต็มที่นะครับจนนาทีที่ 48 นะครับแดนนี่โพเดนนะครับก็ยิงให้วูฟขึ้นนำไป 1-0 นะครับแล้วก็จบเกมนะครับวูฟแฮมตันเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้จริงอยู่ครับว่าอันดับในตารางของทั้ง2ทีมดูห่างกันมากนะครับแต่ถ้าวัดจากฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนะครับดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะครับและถ้าทั้ง2ฝ่ายเนี่ยสามารถเล่นในเกมเล่นในแท็กติกที่วางเอาไว้นะครับผมเชื่อว่านี่ก็จะเป็นเกมที่สนุกนะครับและไม่น่าเบื่ออย่างแน่นอนแต่ยังไงแล้วผมก็เชื่อว่าทางซิตี้เนี่ยน่าจะมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่านะครับแถมยังเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับจบ90นาทีครับแมนซิตี้จะเอาชนะไปอย่างสุดมันนะครับ3-2มากันที่คู่ที่2ในเวลาเดียวกันนะครับ3ทุ่มนะครับลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับลีดยูไนเต็ดดูอันดับที่14นะครับแข่งไปทั้งหมด18นัดมี17แต้มนะครับชนะ4เสมอ5แพ้ไป9ครับ5นัดหลังสุดของลีดนะครับเสมอไป2แพ้มา3นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่อันดับที่8นะครับแข่งไปทั้งหมด19นัดมี29แต้มนะครับชนะ7เสมอ8แพ้4 5นัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะ4เสมอเพียง1นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับในลีกนะฮะแพ้กับวิลล่าไป2-1นะครับแต่นัดล่าสุดนะครับในศึก FA ครับก็สามารถทุบคาร์ดิฟมาได้นะครับ5-2นะครับแต่นัดนั้นน่ะนักเตะคาร์ดิฟโดนใบแดง1คนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับฟอร์มโดยรวมในลีกแล้วผลงานไม่ค่อยดีเอาซะเลย นะครับถ้าเทียบกับฟอร์มผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ต้องบอกว่าคนละขั้วกันเลยทีเดียวนะฮะนัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปได้2-0นะครับและที่สำคัญนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลมาอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ3-1ฟอร์มดุดันเอามากๆนะครับนัดนี้ก็ต้องมาดูกันว่านะครับลีดที่เล่นในบ้านจะสามารถช่วงชิงความได้เปรียบตรงนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงถ้าให้ผมมองแล้วนะครับเบรนท์ฟอร์ดถ้าเล่นได้อย่างเดิมนะครับรักษาระบบระเบียบการเล่นไว้ดีๆก็ต้องบอกเลยว่าลีดเหนื่อยแน่ครับนัดนี้จบ90นาทีนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากนะครับ2-0ปิดท้ายด้วยคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันก็ได้นะครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่อันดับที่1นะครับแข่งไปทั้งหมด18นัดมี47แต้มนะครับครองจ่าฝูงอยู่ในปัจจุบันชนะ15ครับเสมอ2แพ้1 5นัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับชนะ4เสมอ1ครับทางด้านยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับ3นะครับแข่งไปทั้งหมด19นัดนะครับมี39แต้มชนะ8เสมอ4แพ้7ห่างกับอาร์เซนอลอยู่8แต้มนะครับและแข่งมากกว่า1นัด5นัดหลังสุดนะครับของยูไนเต็ดนะฮะแพ้ไป2ครับชนะมา3นะครับอาร์เซนอลนะครับนัดล่าสุดออกไปทุบทีมคู่อริตลอดกาลอย่างสเปอร์มาถึงถิ่นนะครับ2-0ถือได้ว่าเป็นชัยชนะที่ต้องการมากที่สุดนะครับถึงตอนนี้นะครับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลจะยังคงเป็นจ่าฝูงก็จริงนะครับแต่ตอนนี้ก็โดนซิตี้นะครับไล่ตามมาที่42แต้มนะครับห่างเพียงแค่แต้มแต่ซิตี้เนี่ยแข่งมากกว่า1นัดนะครับมาทางฝั่งยูไนเต็ดนะครับฟอร์มนัดล่าสุดเนี่ยไปสะดุดเสมอกับพาเลซมา1-1อย่างน่าเสียดายนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้แล้วเพิ่งจะเอาชนะซิตี้มาอย่างสุดมันนะครับ2-1ก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้เป็นคู่รักคู่แค้นกันมายาวนานนะครับถึงจะไม่ได้เป็นทีมอยู่ในเมืองเดียวกันอย่างยูไนเต็ดกับซิตี้นะครับหรือทีมร่วมเมืองในลอนดอนก็จริงนะครับถ้าใครดูบอลมาเกิน10ปีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ได้รับความสนใจนะครับก็คงหนีไม่พ้นแมตช์ระหว่างทั้ง2ทีมนี้นะครับเพราะหลายๆคนก็จะเข้ามาดูความสามารถของนักเตะเองด้วยแล้วก็การคุมทีมข้างสนามของกุนซือที่ยิ่งใหญ่อย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็อาร์แซง เวนเกอร์นะครับและยอดกองกลางพันดุทั้ง2ทีมอย่างรอยคีนและก็ปาติกเวียร่านะฮะนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับช่วงต้นฤดูกาลนะครับเป็นทางฝั่งยูไนเต็ดครับที่เอาชนะไปได้3-1และเป็นการเปิดตัวนักเตะตัวใหม่อย่างแอนโทนีนะครับปีกตัวใหม่ของยูไนเต็ดแต่ในนัดนี้ครับความพร้อมของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลถือว่าไม่ต่างจากนัดแรกนะครับขาดกองหน้าตัวเก่งอย่างกาเบรียลเชซุสนะครับแต่ก็ยังได้โทมัสปาเต้ครับมายืนคุมเกมในแดนกลางคู่กับกานิตชาก้านะครับซึ่งในนัดแรกนะปาเต้ไม่ได้ลงดูโดยรวมแล้วแต่ละทีมก็ขาดผู้เล่นคนสำคัญไปเล็กน้อยนะครับทางยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานคาเซเมโร่ได้นะครับเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบ5ใบนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับจะไม่มีกาเบรียลเชซุสนะฮะ นัดนี้ครับเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมบ้านของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมมองว่าด้วยฟอร์มการเล่นในณช่วงนี้นะครับแถมยังเล่นในบ้านอีกด้วยที่จะได้เสียงเชียร์จากบรรดาเหล่ากูเนอร์แล้วนะครับผมว่าอาร์เซนอลมีภาษีที่จะช่วงชิงความได้เปรียบตรงนี้นะฮะจบ90นาทีครับอาร์เซนอลสามารถเอาชนะไปอย่างสุดมันนะครับ3-1 สรุปช่วงท้ายนะครับ 3 ทีมเด็ดๆที่ผมเลือกมาให้ในคลิปนี้ก็คือ แมนซิตี้ เบรนท์ฟอร์ด อาร์เซนอล แมนซิตี้ เบรนท์ฟอร์ด อาร์เซนอล